ครับนักเรียน วันนี้ นะครับมาเจอกัน ในใบงานที่ 6.20 นะครับนักเรียนคงจะเบื่อ เรียนรูปสามเหลี่ยมมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเปลี่ยนบทเรียนนาทีอ้าววันนี้เปลี่ยนบทเรียนแล้วนะครับ เปลี่ยนเรื่องแล้วเปลี่ยนเรื่องเป็นลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมนะครับรูปหลายเหลี่ยมนักเรียนนึกถึงรูปหลายเหลี่ยมมันรูปอะไรวะ รูปหลายเหลี่ยมก็คือรูปหลายเหลี่ยมนั่นเองนะครับรูปหลายเหลี่ยมนะครับ นะวัตถุประสงค์การเรียนรู้เพื่อนักเรียนสามารถนะครับเพื่อนักเรียนสามารถจำแนกรูปหลายเหลี่ยมได้นะครับจำแนกรูปหลายเหลี่ยมได้รูปหลายเหลี่ยมแน่นอนแล้ว มันก็คงจะเป็นรูปในลักษณะไหน นะครับ เป็นรูปในลักษณะเหมือนคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมไหมแต่เป็นรูปสามเหลี่ยมคือมีด้านกี่ด้าน3ด้านมุม3มุมด้านตรงต้องเป็นด้านปิดด้วยนะครับ รูปสี่เหลี่ยมล่ะ รูปสี่เหลี่ยม คือรูปที่มีด้าน4ด้านนะครับมุม4มุมแล้วเป็นรูปแบบมุมปิดด้วยนะครับด้านปิดด้วยนะครับตรงนี้เรียกรูปสามเหลี่ยม นะครับมีรูปสองเหลี่ยมไหม มีไหม ไม่มีนะครับรูปสองเหลี่ยมเนี่ยเขียนไม่ได้นะครับเขียนไม่ได้เขียนเป็นรูปไม่ได้ นะครับนะ อ้าวแล้วก็รูปที่มันเป็นลักษณะแบบว่า มีเส้นตรงนะครับนักเรียนว่ารูปสองเหลี่ยมก็มีครับนักเรียนบอกว่าขีดหนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยม แล้วอีกเหลี่ยมนึงก็คือ แบบขีดแบบ โค้งๆปึ๊บอย่างนี้ได้ไหม นะไม่ได้นะครับไม่ได้นะหรือนักเรียนบอกสองเหลี่ยมครับขีดหนึ่งเส้นเส้นที่สองโค้งอย่างนี้ไม่ใช่เหลี่ยมนะครับ เพราะนั้นคำว่าเหลี่ยมนั้นคือมันต้องเป็นรูปเส้นตรงเท่านั้นนะครับเป็นรูปเส้นตรงนั้นไม่มีส่วนโค้งนะรูปโค้งไม่ได้นะครับรูปโค้งไม่ได้นะครับจำแนกรูปหลายเหลี่ยมได้ นะครับเอามาดู นักเรียนเคยเห็นรูปต่างๆเหล่านี้แล้ว นักเรียนสามารถตอบครูได้ครับว่า ไอ้รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมันรูป A เนี่ยเป็นรูปอะไร รูปอะไร ประกอบด้วยด้านกี่ด้าน3ด้านนะครับประกอบมีด้าน3ด้านมีมุม3มุมเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมง่ายๆไอ้นี้ล่ะ เนี่ย1 2 3ดูลองนับดูสิ1 2 3 4 5 6 7นะครับ7ด้าน7ด้าน7ด้านมุม7มุมก็เป็นรูปอะไร7เหลี่ยมนะ7เหลี่ยมนะครับรูปสีล่ะ1 2 3 4 4ด้าน4มุมสี่เหลี่ยมนะ รูป D 4ด้าน4มุมสี่เหลี่ยมนะครับ รูป E 2 5 5ด้าน5มุม5เหลี่ยมเห็นไหมครับเรานับตามด้านนับตามมุมเลยนะครับเรียนการเรียกเหลี่ยมเนี่ย เห็นไหมมันมีมากกว่า สามเหลี่ยม ขึ้นไปเป็นสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับมีถึง10เหลี่ยมนู่นนะ10เหลี่ยม20เหลี่ยมมีได้หมดนักเรียนสามารถขีดส่วนของเส้นตรงให้เป็นรูปเหลี่ยมได้นะครับอันนี้ก็6ด้าน6มุม6เหลี่ยม นะครับแต่สังเกตว่ารูปที่ยกตัวอย่างมันไม่มีรูปใดเลยเป็นส่วนโค้งนะครับมีแต่เส้นตรงนั่นเลย นะครับรูป G 8ด้าน8มุม8เหลี่ยม8เหลี่ยม รูป H นะครับ14ด้านนู่นนะครับนะนับเส้นแล้วมีทั้งหมด14เส้นนั่นเองนะครับเป็นเส้นปิดด้วยนะไม่มีเส้นเปิด นะครับ14ด้านก็เป็น14เหลี่ยมเห็นไหม นักเรียนสามารถลาก20เหลี่ยม50เหลี่ยม60เหลี่ยมก็ได้ทั้งนั้นแหละนะครับนักเรียนกำหนดเส้นได้ นะครับ นี่คือ ลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมง่ายไหมโอ้ง่ายมากส่วนที่เป็นเส้นโค้งใช่รูปเหลี่ยมไหมไม่ใช่รูปเหลี่ยม นะครับไม่ใช่รูปเหลี่ยม นะอย่างเอาเครื่องหมาย F เนี่ยเครื่องหมาย F ตัวเนี้ยนะครับเรียน เป็นลักษณะของรูปเหลี่ยมไหม เป็นไหม ไม่เป็นเพราะว่ามันไม่มีด้านที่ ปิดนะครับมันเป็นด้านเปิดนะครับนะครับครูวาดมุมแล้วเนี่ยถ้าครูวาดรูปมาเนี่ย1 2 3 4 5 6นะปรากฏว่ามันไม่ติดกันเนี่ย เราไม่เรียกว่ารูปเหลี่ยมนะครับเราไม่เรียกว่ารูปหกเหลี่ยม นะเพราะมันมีช่องเปิดอยู่นะครับนะถ้าเป็นรูปหกเหลี่ยมมันต้องมีปิดทั้งหมดทุกด้านนะครับ ทั้งหมดทุกด้าน นะครับ สามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับนะมันประกอบด้วยด้านกี่ด้านมุมกี่มุมนะครับสามเหลี่ยมก็3ด้านมุม3มุมห้าเหลี่ยมก็5ด้านมุม5มุมนะครับลักษณะของรูปเหลี่ยมนั้นต้องเป็นรูปปิดแล้วก็เป็นส่วนของเส้นตรงด้วยนะครับส่วนของเส้นตรงไม่มีเส้นโค้งนะครับเรียน ไม่มีเส้นโค้งนะครับ รูปหลายเหลี่ยมนั้นอาจจะด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะครับด้านทุกด้านยาวเท่ากันเห็นไหม สามเหลี่ยมด้านเท่าห้าเหลี่ยมด้านเท่า สี่เหลี่ยมด้านเท่าหกเหลี่ยมด้านเท่าแปดเหลี่ยมด้านเท่า14เหลี่ยมด้านเท่าอะไรก็แล้วแต่ด้านเท่ากัน นะครับ นะ และก็มีรูปสามเหลี่ยมบางรูปที่มี รูปหลายเหลี่ยมบางรูปที่มีมุมเท่ากันด้วยนะ รูปแรกเนี่ยนะครับ สัญลักษณ์ของมุมเนี่ยมุมเท่ากัน อันนี้คือสัญลักษณ์ของมุมมีมุมเท่ากัน2มุมคือมุมนี้กับมุมนี้นะครับมุมนี้กับมุมนี้ นะแต่ด้านเท่ากันทุกด้านเลยนะครับรูปแรกนั้นด้านไม่เท่ากันแต่มุมเท่ากัน นะครับสามเหลี่ยมรูปสุดท้ายด้านเท่ากันทุกด้านมุมเท่ากันทุกมุมเนี่ยแสดงว่าเราก็แบ่งได้ว่าสามเหลี่ยมในรูปหลายเหลี่ยมบางรูปเนี่ยมีด้านเท่ากันทุกด้านมุมเท่ากันทุกมุม บางรูปมีด้านไม่เท่ากันนะครับนะมุมไม่เท่ากันนะครับนะ นี่คือรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมเท่ากัน ด้านเท่ากันทุกด้านมุมเท่ากันทุกมุมเห็นไหมครับเราเรียกว่า รูปหลายเหลี่ยมที่มีมุมเท่ากัน มีมุมเท่ากัน นะครับ แต่ถามรูปหลายเหลี่ยมบางรูปเห็นไหมครับ มีด้านเท่ากัน มีด้านเท่ากันเนี่ยมีด้านเท่ากัน นะมีมุมไม่เท่ากันเห็นไหม มีด้านเท่ากันแต่มีมุมไม่เท่ากัน นะครับไม่เท่ากันทุกมุม นะครับมีมุมไม่เท่ากันทุกมุมมีมุมนี้ มีมุมนี้มีมุมนี้กับมุมนี้เท่ากันเห็นไหมครับเท่ากันแล้วก็มีด้านเท่ากันทุกด้านนะครับมีมุมนี้เท่ากันมุมนี้1 1 2 มุม3 4เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีมุมไม่เท่ากันนะครับแต่มันมีด้านเท่ากันทุกด้าน แต่สี่เหลี่ยมในรูปหลายเหลี่ยมหลายบางรูปเนี่ยนะครับในหกเหลี่ยมเนี่ยนะมันมีด้านเท่ากันทุกด้านมุมเท่ากันทุกมุมด้วยเนี่ยในมุมด้านเท่ากันทุกด้านมุมเท่ากันทุกมุม นะครับอาจเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการดูรูปเหลี่ยมนั้นถ้าเราดูที่ด้านการเรียกชื่อเหลี่ยมเราดูที่ด้านว่ามีกี่ด้านและก็มุมมีกี่มุมนะครับจากรูปหลายเหลี่ยมนั้นต้องเป็น รูปหลายเหลี่ยมที่มีด้านปิดด้วยไม่มีส่วนโค้งเป็นส่วนประกอบนะครับนักเรียน <coughs> เอาสรุปบทเรียน นะครับ รูปหลายเหลี่ยมเป็นรูปปิดอยู่บนระนาบมีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงนะครับไม่มีรูปโค้งเลยนั่นเอง นะครับไม่มีรูปโค้งเลยนั่นเอง นะครับง่ายไหมครับช่วงนี้ ง่ายเนาะอ่ะ งั้นขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ